หนูแย้มหนูแย้มอะไรกันเลย ว้าวเป็นไงล่ะโอ้ยดูมันสลับกันว้ายโอ้ยเป็นมนต์เป็นเวทมนต์โอ้ โหบ้านสลับกันบ้านโดดขึ้นข้างบนข้างล่างเลยอะ
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาทำกิจกรรมก่อนนอนค่ะ
สวัสดี หนูจะมาทำ กิจกรรมก่อนนอน
รู้ไหมคะว่ากิจกรรมอะไรเอ่ยสร้างบ้านจากเทปนะคะ
ให้ติดเทปแบบนี้เหรอ
เอาเทปมาต่อ ให้มันเป็นรูปบ้านนะคะ
แค่บ้านแค่รูปเดียวเหรอ
ขอบ้านก่อนค่ะหนึ่งหลังหมายถึงว่าอันนี้ต้องตัดก่อนนะหมายถึงว่าคุณต้องวางก่อนบ้านเอาแค่ไหนเอาเท่านี้ใช่ไหมหลังคาคุณต้องไหนคุณต้องวางแผนเองนะหนูย้ำจะเริ่มแปะเลยนะคะ
แล้วก็ขีด
ดูสิว่าพอดีไหม
ดีแล้ว
หนูย้ำเริ่มแปะหนูย้ำขึ้นโครงแบบนี้ละหนูยิ้มหนูแย้มอาบน้ำหรือยังคะ อาบน้ำเรียบร้อยสระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ จะต้องวางแผนหนักนะเนี่ย
หนูยิ้มแกะหนูยิ้มแกะติดเลยอ้าว ตัดแล้วนะว้าวตอนนี้ขึ้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะอ๋อ เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ถึงไหนยังไงแล้วว้าวมีต่อเติมอะไรเพิ่มอีกไหมคะบ้าน มีประตูไหมมีหน้าต่างหรือมีแบบบ้านต่อขึ้นมาเป็นหลังใหญ่ๆแบบนี้ของหนูยิ้มโอ้โหได้เป็นทรงๆอย่างนี้ทรงแหลมๆอย่างนี้อยู่เลยนะคะโอ้โห
กระดาษมันใหญ่มากแล้วก็บ้าน
หนูยิ้มบ้านหลังสูงเลยค่ะ
ยังมีหน้าต่างอยู่ 3 บาน3 ขีด
นี่เทป มีคนละ2 เส้นนะคะเทป
แม่อุ๋ยดูง่ายมาก3บาน3ขีด
3 บาน 3 ขีดเนี่ย
ของยังไม่มีหน้าต่างเพราะว่ามันมีรูที่หลังคาแล้ว
อ๋อเหรอคะต่อเติมอะไรคะ
อีกหน้าต่างหนึ่งเล็กๆอยู่ตรงกลางนี้
อ๋อหน้าต่างข้างบนหลังคาเป็นปล่องเหรอคะหนูย้ำจะทำอะไรนะ
ปล่องไฟ
อ๋อหนูย้ำจะทำปล่องไฟ โอ้โห ตรงนี้ที่โผล่มาคือปล่องไฟนะคะโอ้หนูยิ้มจะทำอะไรเหรอคะตรงนั้นนะคะคืออะไรคะ
นี่จะทำบ้านสามมิติค่ะ
อ๋อทำบ้านสามมิติ
สอนหน่อยได้ไหมว่าทำยังไง
ทำยังไงอะคะสามมิติ
ขีดมาตรงๆแบบนี้เหรอ
อ๋อคือต่อเติมบ้านใช่ไหมคะให้เป็นบ้านหลังใหญ่ๆใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้เฉียงๆตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ยาวๆตรงนี้ เฉียงๆตรงนี้นิดนึงค่ะ
หุยพอดีเลย
พอดีเลยเสร็จแล้วก็ทำเส้นยาวๆตรงนี้นะคะโหหนูยิ้มทำบ้านหลังอย่าบอกว่าทำบ้านหลังเล็กอะค่ะถูกไหมยายปุ๋ยเข้าใจถูกไหมคะ เอ้ยเป็น
จะทำบ้านน้องหมา
บ้านน้องหมา โอ้โห เป็นบ้านน้องหมานะคะแต่ละคนนี่ตั้งใจทำกันสุดฤทธิ์เลย เสร็จแล้วโอ้โหหนูแย้มเสร็จหรือยังคะบ้านหนูแย้มจะมีอย่างนี้อีกไหมคะ
มันไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะต่อเติมได้เลยค่ะเฮ้ยไหนดูซิบ้านน้องหมา
ว้า
โหหลังใหญ่นี่คือบ้านคนหลังเล็กคือบ้านน้องหมานะคะ
ว ยังก็จะทำบ้านน้องหมาเหมือนกัน
อ๋อได้ค่ะ
ไม่เอาบ้านน้องหมาดีกว่าเพราะยังทำน้องหมาไม่ได้
อ๋อค่ะแต่ละคนตัดเลยอ้าวโอ้โหหนูยิ้มตัดเป็นชิ้นเล็ก อุ้ยระวังโดนมือด้วยนะหนูยิ้มหนูแย้มใช้กรรไกรคล่องแล้วนะคะแม่ปุ๋ยก็เลยอนุญาตให้ใช้แบบกรรไกรของจริงนะคะ
แล้วดู สิเรายังต้องใช้แค่นี้
เล็กเกินหรือเปล่า
ไม่
โหหนูแย้มนั่นคืออะไรคะ
เห็มยังไม่บอก
เล็ก
ฉันจะบอกนะเห็ด
ๆอ๋อเห็ดว้าว เห็ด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 ของหนูแย้มปะ
เนี่ยคือต้นไม้ค่ะ
อ๋อของหนูแย้มคือต้นไม้เหรอคะดูนะ
แล้วก็ยังจะทำเถาวัลย์ฟอรัสหน่อยอ่ะ
เหรอคะ
ออกเป็นป่า
โอ้โห
ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรไง
เสร็จหรือยังคะ ของหนูยิ้มเสร็จหรือยังอ่ะว้าวของหนูยิ้มเสร็จแล้วนะ
มันถึงใช้เทปแค่นี้เหรอ
หนูยิ้ม อธิบายค่ะว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้คือหัวใจเหมือนว่าเป็นหัวใจเพชรอ่ะ
ค่ะ นี่คือบ้านหลังหนึ่งเหรอคะบ้านหลังใหญ่และนี่คือ
มันน้องหมา
บ้านน้องหมาแล้วตรงนี้ล่ะคะยาวๆ
คือ ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ
ใหญ่กว่าบ้านหนึ่งชั้น
้ โอ้ใหญ่กว่าบ้านหนึ่งชั้นอีกแล้วตรงนี้ล่ะคะเส้น
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆว้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูหนูแย้มบ้างโอ้โหเป็นแบบนี้นะคะ อธิบายหน่อยค่ะ
นี่คือต้นไม้
ตรงนี้ เอาตรงนี้คือต้นไม้นะคะ
แล้วก็เถาวัลย์แล้วก็นกเกาะอยู่ค่ะ
อันนี้คือบ้านหลังใหญ่นะคะ
ควันของปล่องไฟ
มีประตูมีหน้าต่างแล้วก็คือมีหน้าต่างตรงใต้หลังคาแล้วก็มีปล่องไฟแล้วตรงนี้นะเล็กๆ
ประตู โอ้ไม่นะอย่าลืม หน้าต่างตรงนึงไปตรงบ้านส่วนนี้อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะอย่า
ลืมไป จะดึงเลยเหรอคะ
อันนี้คือหยดน้ำอันนี้คือนกเหมือนกันค่ะ
อ๋อตรงนี้คือหยดน้ำฝนตกเหรอคะ นี่คือนกค่ะนกตัวใหญ่ๆโอ้โหจะเอาหน้าต่างมาไว้
ตรงนี้มากระจายกระจายกัน
ตรงนี้ด้วย เป็นบ้านหลังใหญ่นะคะบ้านจากเทป
แล้วเราจะสร้างขึ้นมาของจริงเหรอไม่ใช่ยิ้มรู้นะว่าต้องทำไงต่อ
ของหนูแย้มนะคะ ไหน และต่อไป
ปิดไฟ
ต้องว้าวแน่ๆเราจะปิดไฟกัน
เรื่องแสงพ่อยิ้มแอบดู
ไปปิดตรงข้างหลังค่ะ
พ่อยิ้มเอาแบบนี้นี่ไงเรื่องแสง
เร็วๆไปปิดไฟไปปิดไฟข้างหลังก่อนนะหนูยิ้มพร้อมหรือยังคะเดี๋ยวหนูยิ้มปิดไฟแล้วนะแล้วเราจะมาดูกันเป็นยังไงหนูแย้มหนูแย้มไปกันเลย ว้าวเป็นไงล่ะ
ว้าวมากยังไม่คิดว่ามันจะเรืองแสง
โอ้ใช่ไหม
แต่ถ้ายิ้มทำแบบนี้มันเรืองแสงไม่
อ๋อ
ห เยอะเท่านี้
อ๋อคือหนูยิ้มน่ะหนูแย้มมารู้อยู่แล้วว่ามันเรืองแสงแต่ไม่คิดว่าปิดไฟมันจะเรืองแสงเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเรารู้เลยว่ามันเป็นรูปร่างอะไร
โอ้ ใช่ตอนนี้ให้หนูยิ้มอธิบายใหม่อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
อันนี้คือต้นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุด
ต้นไหนคะตรงนี้นะโอเคต่อไปค่ะ
อันนี้คือ ก้อนเมฆ
อ๋อตอนนี้คือก้อนเมฆค่ะ
อันนี้คือหัวใจ
อันนี้คือหัวใจค่ะ
เพชรหัวใจค่ะหัวใจเพชรประตูน้องหมา
อ๋อประตูค่ะ อ๋อค่ะ
บ้านน้องหมา
บ้านน้องหมาแล้วนี่ล่ะคะ บ้านของหนูยิ้มเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เป็นบ้านในฝันของหนูยิ้ม
หนูยิ้ม นี่คือต้นไม้ ที่ใหญ่ที่สุดบนโลก
โอ้ค่ะ
นี่คือต้นไม้ที่เล็กที่สุดบนโลกอันนี้คือเถาวัลย์ที่
โอ้อุ้ยเหมือนจริงๆด้วยนะ
ยาวที่สุดแล้วก็สั้นที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นี่คือเถาวัลย์ที่ยาวที่สุดบนโลก
โอ้เหรอคะค่ะโอเค
แล้วนี่คือนกที่ปีกใหญ่แล้วก็
อ๋อนี่คือนกที่ปีก
มีปีกใหญ่แล้วก็ปีกเล็กแปลกๆหน่อยนึงแล้วก็อันนี้คือหยดน้ำฝน
ค่ะ ค่ะ อันไหนคะคือหยดน้ำฝนคะ
แล้วนี่คือ นี่
อันนี้นะคะเป็นเล็กๆชิ้นเล็กๆนี่นะคะโอเคค่ะ
เนี่ย ขีดขีดค่ะแล้วนี่ควันนะคะ
ค่ะ อันไหนควันคะ
ควัน
ชี้ทับอย่างนี้เลยค่ะลูกอันนี้คือปล่องควันอ๋อ
นี่คือควันนี่คือควันนี่คือปล่องควัน
อ๋อชี้
นี่คือตัวบ้าน
อ๋อนี่คือตัวบ้านหลังใหญ่เลยอะ
กระจกกระจกกระจก
โหมีกี่ห้องคะบ้านหลังนี้ค่ะ
สี่ค่ะกระจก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 
โอ้สี่ห้อง อ๋อเป็นกระจกค่ะ
เห็ดเห็ดเห็ด
อ๋อเป็นเห็ดเป็นเห็ดค่ะ
เห็ดเห็ด
โอ้โหน่ากินจังเลยเห็ดเล็ก
โอ้ยอย่าลืมบอกเห็ดอ่ะ
<laughs> อ๋อโอเคค่ะโอ้อันนี้คือข้างหลังนะ หนูยิ้มข้างหลังก็เห็นนะหนูยิ้ม
ว้า
หนูยิ้มลองถือสิหนูยิ้ม
ว
โอ้โห หนูยิ้มลองเดินนะเดินนะจับแล้วเดินโอ้ยตอนนี้รูปภาพของเราเคลื่อนไหวได้เองไปแล้วรูปภาพของเราเคลื่อนไหวได้เอง
อยู่ มันมีแสงส่องไปได้อะใช่ไหม
โอ้ โหดูสิ โอ้ยโหมันเคลื่อนไหวได้เองโอ้ยบ้านเคลื่อนที่บ้านเคลื่อนที่อะโอ้
เดี๋ยวจะเฉลยให้ดูนะ
ย บ้านเคลื่อนที่บ้านเคลื่อนที่
เฉลยนะเฉลยให้ดู
อ๋อเป็นอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะบ้านเคลื่อนที่ขึ้นไปบนเตียงถึงเลยนะเตรียมตัว
บ้านเคลื่อนที่
โอ้ยมองไม่เห็นเลยค่ะ
บ้านเคลื่อนที่บ้านเคลื่อนที่บ้านเคลื่อนที่
โอ้เอาใกล้เข้ามาตอนนี้เหมือนบ้านใกล้เข้ามา
บ้านเคลื่อนที่ บ้านเคลื่อนที่
โอ้
บ้านเคลื่อนที่
โอ้
บ้าน
และตอนนี้นะ
ติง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 
เราจะเห็น บ้านไกลจากตัวเราไปเรื่อยๆนะคะนิ่งๆก่อนนะชึบ
ติง ติงติง
ชึบ โอ้ย bye bye บ้านหลังเล็กลงเล็กลงเล็กลง เล็กลงไปอีกเล็กลงไปอีก bye bye บ้าน bye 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 บ้านบ้านกลับมาหาฉันได้ไหม ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามา โอ้ย โอ้ หลังใหญ่ โอ้
ตอนนี้นะแม่หวีก็เป็นสีเขียวนะ
โอ้ยบ้านหลังใหญ่เลยโอ้ยดูมันสลับกันว้ายโอ้ยเป็นมนต์เป็นเวทมนต์โอ้ โอ้ยบ้านสลับกันบ้านโดดขึ้นข้างบนข้างล่างเลยอะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยบ้านกลับหัวจริงๆด้วย โอ้ยบ้านกลับหัวอ่ะบ้านตรงๆดูสิ
ดูนะนี่นะบ้านตีลังกา
โอ้โห ตอนแรกเป็นบ้านยังไงก่อนนะว้ายเฮ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ละ
เฮ้ย ของแย้มเอง
ไหนดูก่อน ไหนดูก่อนโอ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่อะไรนะบ้านเรืองแสงละอันนี้เป็นตุ๊กตาละตุ๊กตามีไฟละ
มันเล่นแบบนี้ค่ะมันต้องโยนแบบนี้
เล่นยังไงล่ะคะ
วุ้มไอ้ได้
โอ้โอ้โหโอ้โหแย้มเล่นให้ดูหน่อยค่ะ
ได้เลย
ย่า ย่าย่าอ้าวไฟดับเลย โอ้ยกิ้งอุ่นหลุนตกลงไปเลยค่ะมันชื่อว่าเทปเรืองแสงไงล่ะจ๊ะ แม่ปุ๋ยให้ยิ้มแย้มมาออกแบบ แล้วก็พอเราติดเป็นรูปร่างมันปิดไฟปุ๊บมันก็เรืองแสงเลย
แต่ยิ้มสามารถวาดแบบนี้ด้วยดินสอได้นะ
อ๋อค่ะ
แบบนี้เป๊ะเลยนะ
ค่ะเนี่ย
เป๊ะเลยรู้ไหมอยากจะให้แบบว่าทำรูปขึ้นมาก่อนแล้วค่อย
ค่ะ
แม่หวีก็ไปซื้อขนมทุกอย่างมาแล้วทำตามแบบที่เราขีดแล้วยิ้มแย้มก็จะทำบ้านอะในหัวตัวเองอะ
บ้านขนมหวาน
ใช่
อ๋อ บ้านขนมหวานเหรอคะ
ยิ้มแย้มเคยทำไม่ได้
ใช่
สนุกมาก
โอเค สำหรับใครที่อยากจะลองทำเหมือนหนูยิ้มแย้มก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะไปซื้อมามันเขียนว่าเทปเรืองแสงนะคะก็มาประดิษฐ์เป็นรูปร่างขึ้นแปะแปะเป็นติดเป็นรูปร่างเหมือนหนูยิ้มแย้มแล้วก็ปิดไฟมันก็จะกลายเป็นรูปภาพเรืองแสงเลยนะคะ
รู้วิธีว่าต้องทำ รูปภาพกับเรืองแสง
ใช่ค่ะโอเควันนี้ เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปนอนกันดีกว่านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย